ส่วนคุณพ่อลูกหนึ่งกอล์ฟฟักกลิ้งฮีโร่ก็ได้รับเสียงชื่นชมจากชาวเน็ต หลังเจ้าตัวโพสต์ข้อความที่ยอมเปลี่ยนชีวิต เลิกเที่ยวเลิกปาร์ตี้ เพราะไม่อยากให้ศรีภรรยาต้องเลี้ยงลูกอยู่บ้านคนเดียว หลังมีน้องชูใจ ลูกสาวสุดที่รักที่ตอนนี้อายุ 8 เดือนแล้วล่ะค่ะ
ผมว่าสิ่งที่มันเปลี่ยนคือการเติมเต็ม เมื่อก่อนมันอาจจะว่างมั้งฮะมันอาจจะข้างในมันอาจจะว่างโหวงๆอะไรเงี้ยตอนนี้มันข้างในมันเต็มแล้วแล้วเราก็ไม่ได้มีใจที่อยากจะไปอยู่ในปาร์ตี้หรือความสนุกอะไรเหล่านั้นแล้วเรามีความสุขอีกแบบหนึ่งมากกว่าครับ
เลิกเที่ยวถาวรเลยไหม
ก็ถ้ามันมีคอนเสิร์ตหรืออะไรที่อยากดูก็ไปแต่เหล้ายาอะไรไม่เอาแล้วเหล้ายาบุหรี่อะไรไม่เอาแล้ว
แม้จะเป็นการสร้างครอบครัวแบบไม่ได้วางแผนล่วงหน้า เพราะเกิดเหตุท้องก่อนแต่ง แต่แรปเปอร์ลูกหนึ่งก็ยืนยัน หลังจากนี้จะมีการจัดงานแต่งงานเพื่อให้เกียรติภรรยาและครอบครัวอย่างแน่นอน โดยตั้งใจจะไปจัดที่จังหวัดพะเยาบ้านเกิดของฝ่ายหญิง ซึ่งตอนนี้ยังอยู่ในช่วงการหาฤกษ์ที่ลงตัวอยู่ค่ะ
นะเพื่อคนที่เรารักเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอนะคะ